สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สพฐ.เปิด 22 โรงเรียนเป็นศูนย์พักพิง กระจายใน 6 จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา พร้อมจัดกิจกรรมคลายความเครียดให้นักเรียนประชาชนในศูนย์พักพิงค่ะ นายพิเชษฐ์ โพภักดี เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กล่าวว่าที่ประชุมผู้บริหารสพฐ.วันนี้ได้เชิญผู้บริหารเขตพื้นที่การศึกษาในพื้นที่น้ำท่วมและพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเข้าร่วมประชุมผ่านซูม ซึ่งประเด็นสำคัญที่ได้หารือกันในวันนี้คือการสู้รบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งขณะนี้มีเขตพื้นที่การศึกษาที่ได้รับผลกระทบจำนวน 14 เขตพื้นที่การศึกษา มีโรงเรียนได้รับผลกระทบ 988 โรงเรียนซึ่งทางฝ่ายความมั่นคงเห็นควรว่ามีโรงเรียนที่สามารถตั้งเป็นศูนย์พักพิงจำนวน 22 แห่ง กระจายอยู่ใน 6 จังหวัด ซึ่งขณะนี้มีผู้อพยพเข้ามาอยู่ในศูนย์พักพิงดังกล่าวแล้วจำนวนหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีในส่วนของศูนย์พักพิงของชุมชน วัดและสนามกีฬา สามารถรองรับผู้อพยพได้เช่นกัน ส่วนของโรงเรียนทั้ง 988 โรงเรียนที่ได้รับผลกระทบและปิดเรียนไปแล้วในระหว่างนี้ ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ เพื่อปรับให้เข้ากับสถานการณ์สำหรับสถานศึกษาที่เปิดเป็นศูนย์พักพิงทั้ง 22 แห่งนั้น สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้หารือถึงการจัดกิจกรรมที่เหมาะสม เพื่อให้นักเรียนคลายความเครียดความกังวลกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จะดำเนินการจัดงบประมาณ ลงไปช่วยโรงเรียนต่างๆที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งในสุดสัปดาห์นี้จะมีการลงพื้นที่ของคณะผู้บริหาร
คือเรื่องเกี่ยวกับภัยสู้รบที่อยู่ตาม จังหวัดชายแดน 6 จังหวัดที่ได้พูดถึงนี้นะครับ ก็มีเขตพื้นที่การศึกษาที่ได้รับผลกระทบเนี่ย ทั้งหมด 14 เขตพื้นที่การศึกษาด้วยกัน แล้วก็มีโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบ 988 โรงเรียนนะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยทางฝ่ายความมั่นคงก็เห็นว่า มีโรงเรียนที่เหมาะสมที่จะตั้งเป็นศูนย์พักพิงอยู่ 22 แห่งด้วยกันนะครับใน 6 จังหวัด ซึ่งตอนนี้ก็มีคนเข้ามาพักอยู่บ้างแล้วส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของโรงเรียน แล้วนอกจากนี้แล้วก็มีที่ศูนย์พักพิงของชุมชน ที่วัดรวมทั้งที่สนามกีฬาอะไรต่างๆนะครับ มันก็มีเป็นจำนวนมากที่รองรับผู้คน ที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนได้มาอยู่ เพื่อที่จะได้ มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับสำหรับโรงเรียนของพวกเรานั้นเนี่ย 988 โรงเรียนนะครับก็ได้รับผลกระทบแล้วก็ปิดไป อย่างไรก็ตามในช่วงนี้เนี่ย ทางผู้บริหารของเรานะครับได้ประชุมกับทางเขตว่า เราก็ ให้นักเรียนได้มีโอกาสได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่องตามแนวคิด Anywhere Anytime ซึ่งมีวิธีการที่หลากหลายที่เราได้ เคยซักซ้อมแล้วก็เคยประสบเหตุแล้วก็ใช้วิธีการอย่างนั้นด้วยนะครับอันนี้ก็การเรียนไม่หยุดนิ่งครับเด็กนักเรียนก็ยังได้รับโอกาสทางการเรียนนะครับถึงแม้จะกระทบต่อขวัญกำลังใจไปบ้างในช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับอาจจะได้ยินเสียงปืนดังเป็นระยะนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ก็ได้กำชับให้กับครูบาอาจารย์ผู้บริหารที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินการใน การจัดการเรียนการสอนหรือการพัฒนาผู้เรียนตามความเหมาะสมในแต่ละพื้นที่นะครับจนกว่าเหตุการณ์จะสงบส่วนในพื้นที่ที่เป็นศูนย์พักพิงโรงเรียนของเรา 22 แห่งนั้นเนี่ย ก็ได้พูดคุยกันว่า ในศูนย์เหล่านั้นมีทั้งนักเรียนมีทั้งผู้ปกครองอยู่ด้วยกัน ก็ขอให้ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ที่ทำให้เด็กคลายความเครียดคลายความวิตกกังวลได้ จัดกิจกรรมที่เหมาะสมนะครับในระหว่างที่เด็กอยู่ในที่โรงเรียน ถึงแม้ว่าจะ การเรียนอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบได้อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ได้พูดคุย